กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนโดยมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้ก็อยู่ที่ สวนบนแม่ของน้องแหล่อยู่คือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มามื้อนี้ก็มากับเพื่อนลาตี้เพื่อนลาตี้เพิ่นก็ ไปหาอยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้องเพิ่นไปเบิ่งปลาทาง เอฟ ซี เพิ่นว่า เม่นว่าเมื่อถ่ายปลาอยู่เฮือน ของไอ้ทงแน่ว่ะเพิ่นก็เลยมามื้อเช้านี้พ่อแม่พี่น้องโดยไปเบิ่งกันเลย โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหลกับปั๊บเป็นกองล้างพิธีเรียบร้อยแล้วก็สิ ย่างเขาไปหาทางน้องๆเพิ่น เลย โดย สบายดีน้องทิ้งโทย สบายดีน้องดี ทางน้องลิ้นเพิ่นก็อยู่พุ่นพ่อแม่พี่น้องแบบ เพิ่นมาก่อนเมื่อเช้านี้เพิ่นมากับน้องละน้อย โดยพ่อแม่พี่น้องสิย่างเข้าไปเลยบัดนี้ สิไปใช่นะ <laughs> ปุบแล้วปุบแล้วปุบไปเบิ่งแบะแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เอาข้าวให้มัน
สบายดีแน่น้องลิน
สบายดี
สบายดีน้องละน้อย แมวภายนั่นล่ะ <laughs> โดยพ่อแม่พี่น้องสิย่างเขาไปหาทางเพื่อนละตีเพิ่นจะเพิ่นสิไปใส่เลย งามงาม
งามอ่ะ
สบายดีเด้อ
สบายดี ไปชีบ่
<laughs> หัวยัง
เอาแม่สองโต้เลยเฮ้ย หนังมันดีแล้ว
ทางแม่ของน้องแหลก็กองพื้นอยู่พ่อแม่พี่น้องผู้
ที่ว่ามาผมน่ะ
ไปไป
บอก
เป็นกองพื้น นี่เลยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหลก็บ่ได้ถือกัน แนวตั้งกล้องมาซ้ำมาสิซอยเพิ่น โดยพ่อแม่พี่น้องก็ ทางเพิ่นละตีเพิ่นก็ยังอยู่ก็สิไปหาเพิ่นให้เพิ่นจับกล้องให้พ่อแม่พี่น้อง จับกล้องให้หน่อยดู
เจ้ากองวะคนสิไปกองพื้นจะแม่
แมน
วายไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมดครบ
เป็นอย่างอีกแล้วอันนี้
ไปบ้านนี้
ไปน้องวันดีด้วยจ้ะบอกกอง <laughs> โอ้ย
เจ็บบ่หำ
ใส่อันนี้เบิ่งหน้าตามอมแมมแท้
เป็นอะไรบ่สบายนะหำเศร้าแล้วบ่
ไป กองพื้นนะแม่
ไป
อันนั้นตัดก็อันตัดมาตัดเห็นเลยตัดเถอะ
เอามาเอามาผมผม
อืม
ผมเฮายังว่างนี่นะ
มาหน่อยเนาะอันนี้
เออ เจ้าดอกกัน เวลาคนขี่รถมาตอนเช้าเลยขี่ดื้อใช่ไหมโดดมาใส่รถนะ ขึ้นนะ
<laughs> ตัวแม่บ่อันนี้ ตัวแม่เนาะอืมตาแพง
แม่
ตาแพงอันนี้
คนมันสิโดดเสียเจ้าห่านห่านห่าน
หวาย
อืม โอ้
เบิ่งบรรยากาศมืดครึ้ม
มันสิตก มื้อนี้กับบ่บ่ได้อันเอารถมาพ่อแม่พี่น้องรถน้ำมันเบิดก็เลยจอดป้าไว้อยู่เพื่อนพวก
รถน้ำมันหาย
คันเพิ่นละตีเมื่อก็สิได้ย่างเมื่อเลยทางนี้ก็ได้
อย่างมาบ่
แม่นแหละ
เอาหนองลินเลยค่ะ
เอากับมือนำกัน ย่างมือนำกัน
ในหลายคนนี่ได้
แม่น
เดี๋ยวยังพอว่าแน่หนึ่งกับผู้เดียว
จังม่วนหนนะ
อืม โอเคอยู่ได้ กองพื้นนะแม่ฮัม กองพื้น <laughs>
อืม
เก่งเด้อ ว้าตัวอย่างใหม่แต่หลุด เห็นได้แบบนี้ หนังยังย่อก็ได้ มือ อืบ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  อ่า โอ้ยแม่ จบจะดึงไว้แล้วก็
ห่าว เรื่องมาคนห่าวไม่ดึง
แล้วคือว่าเคยดึงมาอีกนี่นะ
ถ้าเคยบไดดึงโดดมันก็บ่ลื่นเลยเนาะ
คือไม่ต้องข้ามตัดนะ
เป็นไง
กินลงเออ
แม่ยังบ่
ดึงเอา ดึงก็ไม่ได้ไป คือคนไม่ได้ตามนะจะเชื่อมาปี
อืม
รู้สึกว่าผืดๆหน่อยหนึ่งวะ
มันอยากฝืดเลย น้องวันดีก็จับมัน
เจ้าคือตัดขาใช่ไหม
หนาคมแห้งเนาะหนาวันดี
มันคืออันนั้นเนาะ คือเจิด
จืดเลยเนาะ คำมันเหล็กเหล็กตัดจืดจืดเนาะ
อื้อหือ
ก็เจิด เป็นอะไรเจ้านะเช้าเลยเจ็บเขียว
อืม
กะแล้ว
ไปมาประมาณนุ่มมันจะปรากฏ ลงมา ลงต่อลง
ตายตายตาย ตัดอยู่ใส่ไวที่แม่นี่ไม่เลยนะ
อย่ายังนะ
ตอบแบบกวนๆหน่อยหนึ่งนะจะได้ เอาสิมือเฮือนถาเด้อแหละเด้อสองคนทุกคน
ลงท่องที่แล้วมันลงท่องแล้วก็ลงอันนี้มันก็เมื่อแล้วผู้เดียวมัน
ไปขุดจิหล่อ
มื้ออื่นจะหาคุดแล้วมื้ออื่นจะไปอยู่ตี
ไปบ่
ไปแล้วนะ
ไปขุดทางใดล่ะ ฝ
เขาก็อยากไป
ฝนตกแบบนี้ก็ได้บ่
ได้แล้วมันตกมันก็ซัดคูคือกัน
อืม อืม
เขาลองโทรถามเขาอีกเทื่อหนึ่ง ว่าเห็ดหรือบ่เห็ดเวียนี่ โทรถามให้มั่นใจ จะถาม
เฮ็ด เฮ็ดวิทยา
เอ้า
ตาโลก ก็ย้ายไปตาโลกก็ย้ายไป
เมื่อคืนเบี้ยวแม่
มันเจิดนี่แม่มันเบี้ยว
อันเดียวกันแล้ว
มา
ถูก ตัดจืดมันก็เจิดเลยเนาะค่ะนี่
ด้านในเชิงอยู่ไปอันนั้นน่ะ
โอ้ยงัวสิชนข่อยบ่แม่นงัว
<laughs> หัวสิชน
มันเฮ็ดพวกกันน้อยมันจะว่าใหญ่
อยู่ไส
อืม
จะเห็นบ่
มันยังน้อยอยู่ เช้านี้มันหักเป็นจูม
เดี๋ยว เป็นระดับสบายนะคะ
เป็นอะไรมีสบายเนาะฮะ
อ้าว เจ้านี่ก็เลยเนาะเศร้าหรือยังหั่นนะ เป็นหวัดอยู่บ่
เช้า
แต่อีดีเลยเนาะ
อยู่ ตาม ให้ลิ้นไปชับไปจุนนะ
ไปตูน ไปลินไปใช้ดีไปตูน
<laughs> น้องวันดี <laughs> วันดีบ่ได้คือเฮาเด้อวันดีมีคิว <laughs>
โอ้ยเนาะมาบูลลี่ข่อยอีกแล้ว
เฮาบ่มีคิวเด้อเฮาเด้อ บ่ทั้งสองคนนี่แหละ
แต่น้อยยังมีข่อยนะบ่มี
มันบ่คือกันหั้นแหละ
ลิ้นก็มีบ่วะ บ่ได้สังเกต คิงเทพก็มีคิงโพยก็มี
ใช่ว่ามีคิวบอกนี่
มีอยู่แต่แบบบ่ดกเนาะ
เฮานี่
พี่น้ำ
ปีนดูหำ เอ้ยตัดสองสมบาทเด้อเมื่อยแล้วได้นี่
อืมมันก็กินไหมอันนี้ก็ได้
โหดนะ
มันยังกินแต่นะ
มันท้องอยู่บ่แม่เขาคิดว่าได้ลูก
แค่นี้มันก็บ่จักน้ำมัน ไม่ชอบแล้ว เนาะ
<laughs> หำ จับดีๆนี่นี่
โอ้ยหำเอ้ยมึงเฮ็ดมึงยังกอดคักก็เด้อมึงเห็นบ่อยากมันน่ะ
อ้าว โอ้ยเนาะ
<laughs>
เกลียดเลย กูยากเลย
อะไรบ่
ไม่ดีแหละ
ว่าติโต เป็นหวัด
หาตัดขาใหม่
เป็นหวัดบ่
โอ้ยหนังยากดิแม่
แหละเรียกมาแหละ <laughs> แต่เก่าบ่ได้หาบ่ได้หาหยอกเลยเพิ่นนี่ เพิ่นลืมแล้ว
เบื้องเคยเฮานี่ไง เจ้าสิไปพูดแถวใดเจ้าว่าสิไปพูดที่เรา ว่า
เดินเพิ่ง
ชวนเทิง ชวนเทิงอยู่หัวชวนใด
พอนุ่งส่งแบบนี้มานะข่อยย่านย่านติดยางไหมนะบ่รอด มันออกเป็นสีขาวๆเลย
เจอหน้านี่ก็ไม่ตีเลย
พัดแล้ว
กว่าจิรอนะ
เออไม่ได้
ลายแต่เราบ่ให้เขาเนาะ เราบ่ให้เขาไปขุด
มันจะนักเขาอัน
การคือน้อยแท้
แต่แต่ เศร้า
อู้เศร้าเป็นนะเขาตื่นบ่ทัน
ไปสาวโพดเนาะ
เพื่อสิมาหาเจ้า
และ เป็นเด็กเบิ่ง
เบิดแล้วบ่แม่
ยังมือ
ย่อใส่บาทนี่
มันเอง
ใช่
ทางทาง
เออนกเจ้าบ่
น้องชกมาให้นั่นเด้
นกเพิ่นก็บินไปบินมาอยู่เด้ มื้อนี้มากองพื้นแม่พี่น้อง
โหนเก่งแท้อันนี้ ย่อได้เสยเพิ่นใหญ่เลยเนาะพี่น้องเอ้ย
ห้ามห้าม
ย่อได้ย่อได้อันนี้ได้สะย่อได้ป่ะนี่ ย่อตัวใหญ่ๆแน่เลย
โอ้ ก็ได้แต่ทำนี่แล้วเนาะ
เที่ยวทาง
ตัวยังกอง มาตี
ฮะ
อยู่ประเทศไทย
นี่คือเก่าแหละ ใหม่ไม่ได้ได้นะยังเพิ่นขวาดอยู่ ยังมันมันนี่ก็เบิ่งคือฝนแบบฝนสิตกค่ะนะ ก็เลยยังบ่ทันขวาด
เพิ่นก็ได้โฮดบ่ แบบ
โหโฮดคือเก่า
สบายอยู่ต่อหน้าเฮือนนะ ตอนนำมาโฮด
นับก็ซื้อเอาปะ
แม่น มันหมักหยอกเลยเนาะมัน
หมักใช่ได้
สื่อเพิ่นสื่อยังก่อนนี่
ดอกกาด
ดอกการ อ่าดอกการดอกการ
มุกดอกมันก็ตายเลยเด้
เป็นหยังเนาะ
มันโชว์มันบ่กินเขา
อืม อยู่บ่โดนๆ
มันชัว
เนาะ
เลย
แล้วบ่อยู่ โชว์มันพวกมันเข้า
ปวดสบาย อาการคือบ่มากองพื้น
คือคนคือคนเฮาคือกัน
สู้ละกันนั่นแหละ
มีเจ็บมีเป็นคือกัน
ห้องน้ำมันเป็นกระเพาะ
โซรถตกนะ
ตัวหูเนาะว่าเป็นแบบนี้เลยโซ่รถตก
ก็โซรถตก
หมูได้หูเลย
โซรถยานแล้วก็ขี่เนาะ
แถวนั้นก็เลยยังว่ามันหูจักอยู่
ก็บ่ได้หูแหละ
เฮาขี่รถต้องรักษาเด้อ เห็นบ่ค่อยไปหมดแล้วนะเนาะ ถ้าเราบ่อันนั้นขึ้นให้นะยังอันนั้นได้ แต่ว่าใครได้แบบ ชนลายเฮาชูเฮาเฮ็ดชูเฮาเจอมีแต่คนใจดีเนาะ
แม่น
<laughs> แบบว่ารถที่รถเพรถหยังหั้นนะแต่ส่วนน้อยนี่บางคนนี่บ่มี
แถวนี้นะมีอยู่ดอกแถวพุ่นเฮาบ่รู้จักไผ
แม่นส่วนบางทีแบบ
บางคนแบบ
ขึ้นได้ขึ้นมามันคือมาโคตรเทนะ
ค่ะเขาใจดีเขาก็มาให้ว่ารถเป็นหยัง
รถรถเพรถหยังนี่
ชวนไปซอยบ่
เพิ่นมาแปลงให้เลยเนาะ แบบบ่ได้รู้จักกัน
น้ำใจหาที่ไหนไม่ได้นะคะ
<laughs> น้อยนักแลสิมีเนาะ
โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อทางเพื่อนละตีเพิ่นกะสิเมื่อแล้วค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องโดยสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย เดินทางปลอดภัยเด้อหอดเฮือนไวๆ
จ้า ไปเลย
<laughs> นอนรับฝันดี
ไปจ้า
ปาน้องดีปะละ ทางน้องทิ้งโทยให้เพิ่นตัดกับแม่ก่อนพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็สิไปจบคลิป สบายดีน้องละน้องดี สบายดี
น้ำพูนพูน
<laughs> ฮะ โอเคบาย ละน้อยอย่าขี่รถอยู่ทางไรละรถได้ฮะ ลิ้นไปตัดพื้นซอยแม่นะไว้ฮะ โดยพ่อแม่พี่น้องท่านน้องแหล่ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ กะผากพ่อแม่พี่น้องเขามาเบิ่งคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบ ที่บอกความโฆษณาเด้อ แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดี ที่คอยให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหล่เด้อมื้อนี้ก็ขอลาไปแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี